สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้เรา ตามตูดเจ้ายักษ์โอ้ไปใส่วะลูกพี่เขาพาคอยไปใส่เนี่ย ไปใส่ไปใส่ลูกพี่โอ้เลี้ยวซ้ายวะ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด โอ้เปิดแอร์แฮะ โอ้ไปใส่วะ โอ้มาวันนี้มาวิ่งถึงสุรินทร์ครับ มาเหยียบถิ่นสุรินทร์ อาด เสียวุฒิเจ้าคือพาลูกน้องจะมาเรียนไกลเลย
ใส่บางฝุ่นเพื่ออะไร
<laughs> เจ้าก็ใส่ของคุณแบบนั้นมันคือเขินๆฮะ
โอ้มัดขึ้นข้างบนกันขาด
อ๋อการขาดเพราะตะกี้ขาดไปแล้วครับ
โอ้ไม่ไกลแล้วเนี่ยมาเอาแถวนี้แล้วนี่
ขางหนึ่ง โอ้ ไปใส่เนาะ
นี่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 
ฮะโว้นี่บอกงานเมาเขา
โอ้สุดยอดเลยกี่ไร่วะเนี่ย
ป๊าด
นี่ประมาณสี่ห้าไร่
โอ้หลายก็หาอะไรอยู่
โอ้รถไถคือรถไถคือน้อยเลยวะ
แม่นสิบไรอะ ฮะ
รถไถ
รถไถสองคันล่ะ
เออดันน้อยๆเลย
โอ้ดันกี่แตกเลยเจ้า เบิ่งครับดันกันกี่แตกเลยครับเจองานเมาครับ ตอนนี้จอดแล้วเดี๋ยวจะไปหา พี่นัทพาลิตหน่อย โอ้โห ทำไมเขาไม่ขนอ่ะวันเนี้ย โอ้ สวัสดีครับโอ้ คาโตทมวันนี้เลยบ่
นั่น
มากี่วันแล้วนี่
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้ว ใครพามาใครมาพามาวิ่งอยู่เนี่ย
มาเองเหรอ
มาเอง ทำไมอยู่เงี้ย ขาดเหรอ
ยกขึ้นเหรอ เอาไปมันจมเนอะจมแล้วมันขาด
ใช่ไหม โอ้
ขาดแล้วใส่ใหม่แล้วก็ยกไว้อย่างนี้
เออ ต้องยกไว้ไม่งั้นขาดอีก
ขาด
เออทำไมยางนี้ยางจะหมดแล้วบ่ทำไมคือเป็นจังสิ
แล้ว
ฮะ
แล้วเหลือแต่ลวดอ่ะ
<laughs> วิ่งกันคุ้มเหรอโอ้ คุ้มเลยครับงานนี้ ว้าอู้ ปากมือเลยเนี่ย
ไม่ได้เหยียบถุงถุงติดเลยเนี่ย
<laughs> ทุกทีแพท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 เลยนะ โอ้ยยางเหมือนละเด้อลูกพี่ ปาดไทยจนคุ้มเลยครับงานนี้
โอ้เขาไล่ตีให้เสมอเราค่อย ได้วิ่งมั่งคนละเที่ยว
อ่าทำไมว่างั้นอ่ะ
เต็มแล้วเนาะ
อ๋อนี่มันเต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว
อุ้ยทำไมเขาเทเงี้ยมันจมบ่
จมไปไม่ได้
โอ้
ถอยถึงแค่ตรงไหนเทตรงนั้น
ไปถึงตรงไหนทีตรงนั้น
เทแล้วมันโดนฝนดิ
เออ
ฝน
โอ้ฝนมันตกเนาะ
มันเหนียว ตกอย่างงาน
นี่ครับมีสองคันครับ คุณอีกคันหนึ่งโอ้ดันขีดแตกเลยวะ
หมดแล้วหมดงานแล้ว
หมดงานไปไหนต่อนี่
เห็นเจ้าของไมโครเขาว่าไปบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์ อู้ข้าม ไปข้ามถิ่นข้ามมาข้ามไปข้ามมาอย่างนี้เลยวะอันนี้ทีมงานไหนนี่
แม่เลี้ยง
ฮะ
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง ชื่อทีมงานนะ
นั่นแหละชื่อทีมงาน
ชื่อทีมงานแม่เลี้ยง นี่ครับ ผมมาหาถึงสุรินทร์เลยนะ หาไกลมาก เนี่ยหมุดมันอยู่ให้อยู่ตรงเนี้ย
ซอยข้างหน้าเลย
เออที่ส่งมา
ไอ้วันมามุดก็ส่งให้ตรงนั้น ก็ขับตรงมานี่เลย
เออ
มามารออื่นอยู่นี่เลย
อ๋อ
เราอื่นก็พาไปนู่น
ยังอยู่สภาพเดิม เอานี่สายอะไรอ่ะ
สายไฟเนี่ย
อ่าทำไมถอดออก อ๋อมันอยู่งี้ป่ะ
สายไฟที่มันอยู่อีกชั้นหนึ่งเลย
อ๋อ
มันมีสองชั้นนะ
ใช่ไหม เออดับเครื่อง
เกือบแล้วเกือบพังหมดแล้ว
เป็นไร
จมเนาะ
<laughs>
ไม่มีตะขอหน้าไม่มีตะขอหลังนะ
เออแล้วเวลาลาดึงจมข้างหลังดึงไงอ่ะ
ไม่เคยได้ดึงกับเขาเลย
แล้วทำไง
ไม่ค่อยจมนะ
อ๋อขับฝีมือเนาะแล้วอะไรนี่โอ้อันนี้ต้อง <laughs> รัดรัดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมประมาณแต่อยู่นู่นแล้วอยู่บ้านสวน
อ๋อ
ดูว่าดินนี่ เนี่ยมันจมเสมอนี่เลย
โอ้อู้ จมเสมอนี่เลยเนาะ ว่าดูอ่ะ มันขูดเลยเนาะ ขูดเนาะ
ถ้าจมล้อหน้าแล้วอู้ยังยับ
ว่ายับเลยเนาะ
คุดจนเนาะ
<laughs> เมื่อยหมด
ก็มันมีตะขอเลยแต่มันดึงไม่ได้ ตะขออยู่ข้างล่าง นี่ไง
โอ้นี่นะ
อืม
ไหนวะ ไหนกระตะขอเจ้า
นั่นเลย นี่แหม
อ๋อนี่นะ เออเนาะ
มีที่ดึงไหมไม่มี
โอ้ยดึงไปไฟกระแตกหมด ไม่มีที่ดึงไม่มีที่สอด
แตกหมดแล้ว
นี่เนาะมันต้องใส่ตรงนี้เนาะ
อืม
นี่นี่นี่พอดีเลย ยึดใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ยื่นออกมานี่ก็ได้เนี่ย
อืม
เนาะ
ข้างหลังก็ไม่มี
อืม
ข้างหน้าก็ไม่มี
มันมีตะขอมันดีเด้
ที่ลงนี่ลงเหมือนอื่นไม่ได้เลยอื่นไปอื่นหักลงได้
แล้วพี่ลงไง
นี่ต้องเดินหน้าแล้วถอยมา
<laughs> ไม่พ้นบ่
แรง มันพ้นแต่ว่ามันติดอ่ะอันเนี้ย ถึงพื้นเลยดิขูดไปเลยอืมแตกหมดเลยอืม
อ๋อ ใช่ไหม
เนี่ย แตกหมดแล้ว
เออวะนี่มันเป็นพลาสติกเนาะตัวนี้เนาะ อู้กิฟหักหมดแล้ว ถ้าเป็นเหล็กนี่ก็คงจะเบี้ยว
หมด
<laughs> มันต่ำด้วยเลยเนาะมันขับยากเนาะต่ำ
แตกหมดแล้ว จมนิดเดียวก็ไปก็เกือบถึงพื้นแล้ว
อืม
โอเคบอกว่าขับห้ามจม
ไอ้ยะขับจังไดห้ามจมขับหน้าแรงบ่ ต้องขับหน้าแรง หน้าฝนหยุดก่อน วันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยวนี่วิ่งได้กี่เที่ยวนี่
ตั้งแต่เช้า ถึงเที่ยงได้สิบ
อืมโอ้ได้ยี่สิบกว่าเที่ยว อยู่ไหม
ส่วนใหญ่ก็สิบห้าสิบหกเที่ยวแค่นั้น
อู้ถมเยอะมากเลยนะ
รถเยอะนู้ตั้ง
กี่คันนะ
เก้าสิบ
สิบคัน
บางทีก็มารอกันอยู่นี่แหละ
ด้านแหลกลานเลยอะ
ที่เทเทไม่ได้
อืม
เข้าไปกระจมเข้าไปกระจม
เข้าไปก็จม
ทุกเที่ยวคันอื่น
ถ้าถ้าจมรถไถนี่ดึงออกไหมนี่
โอ้
ออกนี่
สองคันเนาะ
โอ้ <laughs> ดึงสองคันเลยเหรอ
คันหนึ่งดึงคันหนึ่งดัน ก็ดูแต่คนขับมันเวทอย่างดีนะ
เออ ไม่ต้องใส่เวทเลยอันนั้นอ่ะ อ๋อนี่มารอหน้างาน ต้องรอ เขาสั่งไงไหมต้องไปเทในอีก
ไม่มีที่เทแล้ว
อ๋อยังไม่ตอนนี้ไม่มีแล้วบ่
ก็เขา เมาแต่ตรงนี้ทีเดียว
อ๋อที่เขาย้ายมาเขามาเทงานเหมาอย่างเดียว ทีมงานนี้อื่นอยู่อื่นอยู่แถวไหน
อยู่อะไรจ้ะ ก่อนก่อนก่อนถึงแยกหนองเต่าที่มันมีปตท ตรงนั้นเขาเรียกบ้านอะไร
อ๋อใช่ไหม ถ้ามาจากปราสาทใช่ไหม
นั่นแหละมาจากภาษา
ก่อนถึงแยกน้องเต่า
นั่น
อยู่ปตทนั่นนะ
ตรงข้าม
ตรงข้าม นี่ครับมาถึงก็ไม่ได้วิ่งครับ งานหมดพอดีเลย
ไม่มาแต่เช้าเอ๊ะ
โอ้ยแต่สะเช้าต้อง ติดงานเนาะ
ต้องวน
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ